แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาว สองพันสองร้อย คำเกี่ยวกับรถไฟ Golden Mekong Silk Route Train สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่องของคุณในภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อใดๆ ขีดขีดขีด ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ประวัติศาสตร์แห่งการเดินทางได้ถูกเขียนขึ้นใหม่ เมื่อรถไฟสายใหม่ล่าสุดอย่าง Golden Mekong Silk Route Train สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเส้นทางนี้ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางการเดินทางธรรมดาเท่านั้น แต่คือประสบการณ์ระดับโลกที่นำความหรูหรา เทคโนโลยีและวัฒนธรรมของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมารวมไว้ในเส้นทางเดียวกัน รถไฟสายนี้ได้รับการออกแบบเพื่อเป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างหลายประเทศในแถบลุ่มน้ำโขง ได้แก่ไทยลาวกัมพูชาเวียดนามและเมียนมาโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและการค้าเสรีของภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมทั้งเปิดประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามของแม่น้ำโขง Golden Mekong Silk Route Train สองพันยี่สิบห้า ใช้รถไฟฟ้าความเร็วปานกลางที่ได้รับการออกแบบพิเศษจากความร่วมมือของหลายประเทศในเอเชีย โดยมีรูปลักษณ์ภายนอกที่สะท้อนเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง ตัวรถถูกตกแต่งด้วยลวดลายทองคำและลวดลายผ้าไหมท้องถิ่นที่สื่อถึงความวิจิตรของศิลปะดั้งเดิม ผสมผสานกับเส้นสายที่ทันสมัย ขบวนรถไฟประกอบไปด้วย สิบสอง ตู้โดยสารแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทได้แก่ตู้ First Class Luxury Suite ตู้ Business Class ตู้ Economy Class และตู้ห้องอาหารพิเศษ โดยแต่ละตู้ได้รับการออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตั้งแต่เตียงนอนแบบโรงแรมระบบปรับอากาศอัตโนมัติหน้าต่างพาโนรามาไปจนถึงห้องน้ำส่วนตัวในห้องโดยสารระดับสูงสุด ในห้องโดยสาร First Class Luxury Suite ผู้โดยสารจะได้รับประสบการณ์เสมือนพักอยู่ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวมีพื้นที่ห้องกว้างขวางถึง สิบห้า ตารางเมตร พร้อมเตียงคู่โซฟารับแขกโต๊ะทำงานและจอทีวีระบบสมาร์ทพร้อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตลอดเส้นทางยังมีบริการผู้ช่วยส่วนตัวและอาหารแบบ fine dining เสิร์ฟตลอดการเดินทาง ตู้ Business Class นั้นเน้นการเดินทางอย่างสะดวกสบายในราคากลาง มีที่นั่งแบบเอนนอนได้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาพร้อมพื้นที่วางขากว้างจอทีวีส่วนตัวระบบเสียงคุณภาพสูงและบริการอาหารว่างตลอดการเดินทาง ตู้ Economy Class ยังคงความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทั่วไปด้วยที่นั่งมาตรฐานที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่องเสียบชาร์จอุปกรณ์และบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบนที่นั่ง สำหรับตู้ห้องอาหารพิเศษ หรือที่เรียกว่า Mekong Heritage Dining Car เป็นจุดไฮไลท์ที่ผู้โดยสารทุกระดับสามารถมาใช้บริการได้ โดยมีเมนูที่ผสมผสานอาหารพื้นถิ่นของแต่ละประเทศที่ขบวนรถไฟผ่าน เช่นแกงฮังเลของไทย ลาบปลาน้ำโขงของลาวขนมจีนน้ำยาปลาโขงของกัมพูชาและเฝอเวียดนามเสิร์ฟในบรรยากาศหรูหราพร้อมวิวแม่น้ำโขงแบบพาโนรามา เส้นทางของ Golden Mekong Silk Route Train เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่เวียงจันทน์เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ต่อด้วยสวรรณเขตเมืองหลวงเก่าแก่ของภาคใต้จากนั้นเข้าสู่ประเทศกัมพูชาผ่านทางสถานีเสียมราฐและพนมเปญก่อนจะเข้าสู่เวียดนามทางตอนใต้ที่โฮจิมินห์ซิตี้ และจบทริปสุดหรูที่เมืองดานังริมชายฝั่งทะเลจีนใต้ ตลอดเส้นทางกว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตรรถไฟวิ่งผ่านทิวทัศน์หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาแม่น้ำโขงป่าเขาเขียวชอุ่มเมืองเก่าโบราณและแหล่งมรดกโลกผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ได้จากทุกมุมของรถไฟ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องพักหรือจะไปนั่งจิบชาที่โซนชมวิวก็สามารถเห็นความงดงามตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีของขบวนรถไฟได้รับการยกระดับให้สอดคล้องกับแนวคิด Smart Mobility ตัวรถไฟใช้พลังงานไฟฟ้าและระบบแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ซึ่งสามารถประจุพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคารถไฟ ระบบเบรกเป็นแบบ Regenerative Braking ซึ่งช่วยชะลอรถและนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่เพื่อลดการใช้พลังงานโดยรวม ระบบควบคุมการเดินรถเป็นแบบ เอ ไอ Based Traffic Management ที่สามารถปรับความเร็วของขบวนให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและสภาพการใช้งานจริงได้แบบเรียลไทม์ทำให้เดินรถได้อย่างปลอดภัยแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านความปลอดภัย Golden Mekong Silk Route Train ได้ติดตั้งระบบตรวจสอบเส้นทางด้วยดาวเทียม กล้อง เอ ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมผิดปกติในขบวนรถ และระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนเพื่อตรวจสอบสภาพรางขณะวิ่งอยู่จริง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ อีกหนึ่งความโดดเด่นของโครงการนี้คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ขบวนรถไฟจะหยุดในแต่ละเมืองประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถลงไปเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เช่นวัดเชียงทองในลาว ปราสาทนครวัดในกัมพูชา ตลาดน้ำหาดใหญ่ในไทย และพิพิธภัณฑ์เวียดนามในโฮจิมินห์ พร้อมไกด์ท้องถิ่นและโปรแกรมนำเที่ยวที่เลือกได้ตามความสนใจ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างหลั่งไหลมาสัมผัสประสบการณ์ครั้งนี้ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทาง แต่คือการผจญภัยบนรางทองคำที่รวมทั้งวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ศิลปะอาหารและนวัตกรรมไว้ในที่เดียวกัน ราคาค่าโดยสารของ Golden Mekong Silk Route Train ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนสำหรับ Economy Class ไปจนถึง สามหมื่นแปดพัน บาทสำหรับ First Class Suite แบบเตียงคู่แบบรวมอาหารและโปรแกรมทัวร์ท้องถิ่นตลอดเส้นทาง ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับประสบการณ์ระดับโลกที่ได้รับ รัฐบาลของประเทศที่เกี่ยวข้องยังให้การสนับสนุนเส้นทางรถไฟสายนี้อย่างเต็มที่ เพราะนอกจากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ทำให้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่น และสร้างโอกาสทางธุรกิจให้แก่ชุมชนริมเส้นทางที่รถไฟผ่าน ในด้านศิลปวัฒนธรรมขบวนรถไฟยังจัดแสดงนิทรรศการศิลปะเคลื่อนที่ ที่จัดแสดงผลงานจากศิลปินร่วมสมัยจาก ห้า ประเทศในภูมิภาค และในแต่ละสถานียังมีเวทีแสดงการแสดงพื้นบ้านสดให้ผู้โดยสารได้สัมผัสวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิดอีกด้วย เสียงตอบรับจากผู้โดยสารที่เคยใช้บริการต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่ดีที่สุดที่เคยมีมา โดยเฉพาะในแง่ของความสะดวกความหรูหราและความใส่ใจในรายละเอียดตั้งแต่การบริการอาหารไปจนถึงความปลอดภัย Golden Mekong Silk Route Train สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือตำนานบทใหม่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมืออันแน่นแฟ้นของประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง เป็นเส้นทางของความฝันที่กลายเป็นจริง และเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์แห่งการคมนาคมในยุคอนาคต